มันจะอะไรกันนักกันหนาครับคุณพ่อ อะไรอะไรก็มาลงที่วัน
ก็ตั้งแต่ภรรยาแกไม่อยู่ที่นี่ ฉันก็เจอวิญญาณรังควานทุกวัน อย่า
สะใภ้หลอน สัมภเวสี น้องดาววีคิดสมาย
คุณระวัง โอ๊ย
คุณคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรมากค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อความชัวร์ไปหาหมอก่อน
แต่ฉันไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ไปเถอะนะนะ
ก็ได้ค่ะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใด
ไม่ต้องมาพูดมากไก่แค่นี่ชีวิต มันจะอะไรกันนักกันหนา
คุณพ่อครับใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวอาการจะกำเริบ
คุณพ่อครับ นี่มันจะสามเดือนแล้วนะครับ คุณพ่อจะอะไรกับผมนักหนา ถ้าวันนั้นวันไม่ได้ช่วยชีวิตผมไว้ ผมก็ไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนี้
กล้าขึ้นเสียงกับพ่อเหรอมิว
คุณพ่อครับพอแล้วคุณพ่อ
คุณพ่อครับ ผมเบื่อที่ทะเลาะกับคุณพ่อแล้วนะครับ ให้ผมกราบผมก็ยอม
ต้าพาพ่อขึ้นห้อง
ครับคุณพ่อ
เร็ว
ได้เลยครับ
พี่มิว
ไม่เป็นไรนะวัน สักวันคุณพ่อจะต้องเข้าใจ
เฮ้ยอย่า อย่า เฮ้ยอย่า อย่า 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 อ่าอ่าอ่า อย่าเฮ้ย อย่า อย่า ออกไป อย่า
มันจะอะไรกันนักกันหนาครับคุณพ่อ อะไรอะไรก็มาลงที่วัน
ก็ตั้งแต่ภรรยาแกมาอยู่ที่นี่ฉันก็เจอวิญญาณรังควานทุกวัน
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูคะคุณพ่อ
ก็คือลือกันว่าเธอน่ะโดนรถชนตายไปแล้ว
คุณพ่อพูดจาเหลวไหลวันนั้นผมพาวันไปโรงพยาบาลวันไม่ได้เป็นอะไรคุณพ่อฟังแต่ชาวบ้านจำมาเป็นอารมณ์ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวัน
นี่แกว่าฉันเหรอมิว
ครับ
คอยดูเถอะเมื่อไหร่ที่มันคืนร่างมันจะกินตับไตไส้พุงแก กีตาร์พาฉันขึ้นห้องฉันจะกินยา
ครับคุณพ่อ
อ๋อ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 ยาออกไป ยาเฮ้ย ยา
หืมที่แท้ก็พวกวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีนี่เอง ออกไป
ยา ออกไป ออกไป
เล่นกับใครไม่เล่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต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 เฮ้ย
ค่อยๆเดินนะครับคุณพ่อ
ขอบใจมากตาเอ้ยใจมากเลย เอาหนูวัน มาถูทำไมลูก
หนูไม่มีอะไรทำอะค่ะ ก็เลยมาถู
เออไม่ต้องถูลูกไม่ต้องถูกีตาร์ไปถูบ้านให้พี่เขาเร็ว
ครับคุณพ่อครับ
ไปสิ
ครับครับครับ
ไม่ต้อง
งั้นหนูไปซักผ้านะคะคุณพ่อ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหนูเหนื่อยแล้วโมโหแล้วมาหักคอพ่อ
เอ๊ะ พูดอะไรนะคะคุณพ่อ
เปล่าไม่มีอะไรลูกไปพักผ่อนไปพักผ่อนเถอะพ่อไปกินยาก่อนนะ
อืม วิญญาณสัมภเวสีนี่ออกมาได้ยังไง
โอ้โอ้อย่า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 
คุณพ่อครับคุณพ่อเป็นอะไรครับ
คุณพ่อ
วิญญาณวิญญาณ
คุณพ่อเป็นอะไรครับ
วิญญาณมิว
วิญญาณที่ไหนคะคุณพ่อ
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ฉันอุตส่าห์ทำดีกับเธอแล้วนะทำไมยังถึงมารังควานฉันอีก
คุณพ่อพูดเรื่องอะไรคะไม่รู้เลย
กลัวแล้วไม่เอา
กีตาร์เป็นอะไรกีตาร์
ผีผีสัมภเวสี
เอ๊ะ ปกติพวกนี้จะมาหลอกหลอนกลางวันไม่ได้นี่
เฮ้ยนั่นไงเป็นเพราะเธอ
คุณพ่ออย่าพูดมั่วซั่วสิ ไปเดี๋ยวนี้ โอ๊ย
วันสัมภเวสีพวกนี้เข้ามาในบ้านเราได้ยังไง
ต้องมีคนเลี้ยงสัมภเวสีไว้ในบ้านหลังนี้
อย่าพูดมั่วๆนะเธอนั่นแหละพาเข้ามาบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉันจะมีคนเลี้ยงสัมภเวสีได้ไง
เออคุณพ่อครับ ผมเองแหละครับ
กีตาร์
กีตาร์ทำไมน้องต้องเลี้ยงสัมภเวสี
ผมคิดว่าถ้าคุณพ่อกลัวแล้วไล่พี่มิ้วกับพี่วานออกผมจะได้ยึดครองบ้านหลังนี้
กีตาร์นี่แกกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
คุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยว
หนูวันแล้วแบบนี้จะต้องทำยังไง
มีทางเดียวค่ะคุณพ่อ พี่มิวหาพระมาคล้องคอวันแล้ว
เอานี่ครับพี่มิวนี่นี่
เร็ว
วันที่แท้วันเขาเป็นอย่างที่เขาลือกัน
หนูวัน
พี่วัน
พี่มิววันขอโทษวันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้
ทำไมล่ะวัน
วันก็เพิ่งรู้ตัวว่าวันเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แล้วไม่มีทางแก้ไขเลยเหรอวัน
มีอยู่วิธีหนึ่งวันต้องเข้าสิงกีตาร์
เชียบพี่วันมาเข้าสิงผมพี่วันจะได้เป็นสะใภ้บ้านหลังนี้ตลอดไป
ไม่เอา
นะพี่มิวนะนี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้พี่วันอยู่กับพวกเราได้
เฮ้ยแต่พี่กอดจูบกีตาร์ไม่ลงนะ
เออลองดูก่อน
เอางี้ให้คนดูตัดสินใจดีกว่าหนูวันโหวตเลย
ค่ะคุณพ่อได้ค่ะ ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้วันเข้าสิงกีตาร์หรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะครับ
โหวตกันมาเยอะนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันนะคะ
ลองดู
ลอง
แต่สภาพนี้ขึ้นไปก็ไม่ต่างจากปลาเค็มตากแห้งนะเพคะเสด็จพ่อ
เฮ้ย
ขอดีๆไม่ยอมต้องใช้กำลังใช่ไหม
เข้ามาได้ไงอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ศึกลูกเทพเจ้าโพไซดอน
ว้าฮ่าฮ่าโลกมันสดใสนานเกินไปแล้วถึงเวลาที่ท่านปู่เฮดีฟจะต้องเอาคืน สุขสันต์วันหรรษาของเป็ด ฮ่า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 
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาทะเลปั่นป่วนไปหมดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน แต่รุนแรงสุดในรอบร้อยปีเลยนะ
แบบนี้เราต้องรีบไปฟ้องเสด็จพ่อ ใช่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 
เสียงที่พวกเจ้าได้ยินเป็นเสียงของอสุรกายที่ฟองน้ำบุตรแห่งเฮดิสปล่อยออกมา
แล้วเราต้องทำเยี่ยงไรเพคะเสด็จพ่อ
ถ้าเราขึ้นไปสภาพนี้
แบบนั้นน้ำจะท่วมโลกนะเพคะเสด็จพ่อ
ใช่เราถึงให้พวกเจ้าไปป่าแทนไง
แต่สภาพนี้ขึ้นไปก็ไม่ต่างจากปลาเค็มตากแห้งนะเพคะเสด็จพ่อ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเราจะให้เจ้าไปจุติบนโลกมนุษย์
ฮะเป็นจุติ ผู้ใดกันจะมาเป็นเสด็จแม่ของพวกเรา
เสด็จแม่ของพวกเจ้าน่ะเหรอ
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวนะ กลิ่นทุเรียนแถวนี้มีร้านขายทุเรียนเหรอเนี่ย หืมหอมแบบนี้ต้องเป็นทุเรียนพันธุ์ใหญ่แน่ๆเลย แปดหัวทุเรียนทุเรียนเฮดจุ๋ย รปภรปภ
เฮ้ยจะจะจะจ๋าไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวจะจะจ๋าไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวสถานการณ์ปกติครับผม
ปกติที่ไหนตอนนี้เป็ดหัวทุเรียนออกอาละวาดแล้ว
ฮะเป็ดหัวทุเรียน
ใช่เป็ดหัวทุเรียน
เออเป็ดหัวทุเรียน
ใช่เป็ดหัวทุเรียน
เฮ้ย เป็ดหัวทุเรียน
ใช่
โอ้ยพอแล้วคุณนายครับผมขออนุญาตนะครับไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยครับ
โอ๊ ยพอแล้ว อุ้ยจริงๆนะคุณรปภเป็ดหัวทุเรียนจริงๆ
โอ้ยคุณนายครับแถวนี้เขาก็ปลูกทุเรียนกันทั้งนั้นแหละครับสงสัยคุณนายจะตาฝาดเห็นต้นที่มันสูงๆคุณนายก็เลยเห็นเป็นเป็ดหัวทุเรียน
โอ้สงสัยจะจริงอย่างที่คุณรปภว่า
มีอะไรอีกไหมครับคุณนาย
อ่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะเชิญคุณรปภตามสบายเลยค่ะ
เอองั้นผมขอเข้าเวรต่อนะครับ
ค่ะค่ะ สงสัยจะตาฝาดจริงแน่เนี่ย นี่คุณเดินตามฉันทำไมโรคจิตเหรอ
เปล่าเปล่าข้าไม่ได้โรคจิตข้าคือเทพโพไซดอน
ฮะเทพโพไซดอน <laughs> แล้วเทพโพไซดอนมาทำอะไรที่นี่ล่ะเพคะ
นี่อย่ามาทำเป็นเล่นนะข้ามีธุระสำคัญจริงๆใช่ธุระสำคัญ
ฮะธุระสำคัญ ธุระสำคัญอะไรถึงได้มาเดินตามเรา
ตอนนี้โลกกำลังจะมีภัย
แล้ว
ข้าขอนอนกับเจ้าหนึ่งคืนข้าขอนอนกับเจ้าหนึ่งคืน
ฮะฮะฮะจะขอนอนกับเราหนึ่งคืน
ใช่คืนเดียวก็พอถือซะว่าช่วยโลกเอาไว้
อ๋อได้สิมามามาไอ้โรคจิต เราก็พอค่ะโรคจิตค่ะ
อะไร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 โรคจิตเหรอ
จัดการแล้วค่ะโรคจิต หืมถึงฉันจะสวยแต่ฉันก็เลือกนะ
โหพลาดได้ไงเนี่ยพ่อลึกอุตส่าห์หล่ออย่างเทพบุตร
แว่แว่แว่
ถ้าใช้หน้าตาอย่างเดียวไม่รู้เมื่อไหร่พุทธจะได้จุติ
พระองค์ต้องรีบแล้วนะเพคะ ไม่มีเวลาแล้วนะเพคะเสด็จพ่อ
สงสัยพ่อต้องใช้ท่าไม่ตายรวบหัวรวบหางซะแล้ว
ลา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 อุ๊ตาซ้ายกระตุกสงสัยจะได้สามีรวย เฮ้ย
ขอดีๆไม่ยอมต้องใช้กำลังใช่ไหม
เข้ามาได้ไงอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ
อย่าลืมนะครับเสาร์นี้ค่าขยะมาเก็บแล้วอย่าลืมนะครับ เฮ้ยเสียงคุณนายนี่โดนโรคจิตมาป่วนอีกแล้วเหรอ
อย่านะอย่านะ
มานี่ ทำอะไรอ่ะ
ปล่อยนะปล่อยนะ
อยู่เฉยๆ
ปล่อย
โรคจิต
ปล่อย ปล่อย ข้าไม่ได้โรคจิตข้าไม่ได้โพไซดอนจริงๆ
ยังจะกล้าโกหกอีกเหรอ โอ๊ยข้างนอกมีอะไรเนี่ย
คือคุณนายเกิดอะไรขึ้นข้างนอก
เป็ดเป็ดหัวทุเรียนเขาเป็นเทพโพไซดอนจริงๆ
แปดหัวทุเรียน
เป็ดหัวทุเรียน
มีทางเดียวที่กอบกู้โลกได้คือเจ้าต้องนอนกับข้า
เฮ้ย
เธอนาคุณนายยังไงเสียคุณนายก็ไม่มีทางได้แต่งงานอยู่แล้ว เธอนาเพื่อโลกของเรา
ก็ได้
พร้อมไหม
พร้อมอย่ารุนแรงกับเรานะ
ไม่หรอกแป๊บเดียวก็เสร็จถ้าพร้อมแล้วเจ้าหลับตาก่อน
เฮ้ยนั่นพวกเราจะได้ไปจุติแล้ว เย้ เย้ มาแล้วจะท้องโอ๊ยโอ๊ยจะคลอดแล้วจะคลอดแล้ว เย้ เราออกแล้ว ฮะลูกแม่
ฮะลูกพ่อมาแล้วเหรอ
เสด็จพ่อโพไซดอน พวกเราออกมาแล้วเพคะ
อย่าช้าเลยลูกไปจัดการเป็ดหัวทุเรียนก่อนดีกว่า
ได้เพคะ บุตรแห่งโพไซดอนผู้
ว้า อสูรกายเป็นหัวทุเรียนลูกแม่ จงทำให้โลกนี้มืดมิดสู่นิรันดร์
หยุดนะ ฟองน้ำทายาทแห่งเฮดีฟ
หืม พวกปลาเค็มตากแห้งจะลองดีเหรอ
พวกพี่สองคนไปจัดการเป็ดหัวทุเรียนก่อน เดี๋ยวน้องจัดการฟองน้ำเอง
ได้เลย ลูกแด่เสด็จพ่อโพไซดอน ขอพลังให้ลูกด้วยเถิด เย้
คิดว่าแค่นี้จะหยุดเราได้เหรอ
ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เสด็จพ่อโพไซดอน ขอพลังให้ลูกด้วยเถิด ถึงเวลาส่งเจ้าไปหาเฮดีฟแล้วฟองน้ำ เฮ้ย
เย้ แค่นี้ก็สิ้นฤทธิ์แล้ว
ยังหรอกพี่สร้อยฟ้า ฟองน้ำคงยังไม่เลิกลาแน่ๆเลย
มาเถอะไม่ว่าจะมากี่รอบ พวกเราก็จะจัดการเจ้า พวกเราบุตรแห่งโพไซดอนผู้
ว้าฮ่าฮ่าข้าไม่ยอมแพ้ง่ายหรอก
เก่งมากลูกพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
ตอนนี้โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะพวกหนูทุกคน
งั้นแสดงว่าตอนนี้พวกเราก็กลับไปที่ใต้มหาสมุทรได้แล้วสิเพคะเสด็จพ่อ
ก็ได้แล้วนะไปเรากลับบ้านกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะกลับตอนนี้ไม่ได้นะ
ทำไม
นี่เรานอนด้วยกันแล้วนะ เธอต้องรับผิดชอบเราสิ
เฮ้ย แค่นอนเฉยๆเองนะ
นี่นอนเฉยๆ แต่ฉันก็มีลูกนะ แล้วใครจะขอฉันแต่งงาน
นี่ลูกๆ ช่วยพ่อหน่อยสิ
ทำไงดีอะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดาวขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้เสด็จพ่อรับผิดชอบเสด็จแม่หรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มๆนะคะ
กลับได้